ติดจริงไหมนี่
ไอ้ยังแพ้มันเกี่ยวคันเดียวเส้น
สภาพนี้ติด
เออ
สี่
เนี่ยจะเอาแบตมาพ่วง
ว่าเท่าไรทราบที่
คิดได้เนาะ
ไอ้แพ้มันเกี่ยวเส้นตัววัน เส้นจะมั้ง
พ่วงไง
ดีดีมันก็คีบต่อจากนี้ดิ
ดูมันทำ
นี่ เก็บต่อนี้ดิ
อันนี้อะไรเนี่ยลบ
เอา เอาบวกมาห้า
ก็พ่วงลูกเดียวดี
นี่ลบมาห้าบวก พ่วงลูกเดียว
พ่วงพ่วงลูกหน้าเลย
ลูก เนี่ยอันนี้นายบวกนี่บวกเออ
ฮาเลยนะเนี่ย เฮ้ยหัวท้ายเลย เอาเลย
อ่าแล้วก็คีบนี้ลงลงดิน
อืม ลงดิน
บึ้ม เอา
เอา จึก
ไม่จับ
ฮะ ดินไม่ เข้าไม่ถึงแล้ว อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวระเบิดอีก
ไม่มีอะไรเสียแล้วพี่กบ
เอาเอา
นี
มือปิดไฟกับพี่ก็เล่า
ปิดไฟก่อนนี่
่ ปั๊มติ๊กยังไม่ทำงานเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เอาลงนี้ไป
เฮียลูกนี้มันดึงเปล่าถอดลูกนี้ออกเลย
ก็ลูกนี้ไม่ใช่เหรอลูกเก่า
ไม่เบอร์สามเลยวะ
ไอ้บ้า
มันมีไฟจริงไหม
มึงคีบผิดแล้วอันไหนดินอ่ะ
ดินอยู่ไหน
คีบ คีบลูกเดียวอะ
เฮ้ย
ไหน
ต้องคีบลูกนี้ลูกนี้มันบวกว่ะ ลูกนี้อันออกจากแบตวะ
อันนู้นบวก
นี่บวกเหรอ
เออบ้าคีบลูกนี้
เอา
หายไปเอาอีนู้นอีนู้นก็ดึงไฟหมดเลย
ไอ้หมอ
อันนี้ power bank ครับ power bank รุ่นใหม่
อย่าคิด เออ อันนี้บวก
โอ้ย
นั่นเห็นไหมแรงเหรอแรงเลย
อ่าเอ้ย มันมันผิด
อันนี้ อันนี้บวก
อันนี้อะไรบวกวะ
บวกโน้น
บวกใช่ป่ะ
ถูกแล้วบวกใช่บวก
ที่พายขี้ผิด
power bank ขายไหมลูกละพันพลอย
ขายขาย
ลูกละพันเนาะ
อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยเหมือนเดิม ใช้ลูกนี้ไปก่อน
เออ อ๋อ
เอามาสตาร์ทติดใช่ไหม
ติดไม่ใช่
เอา
มันพอติดแล้วค่อยเอาไส้
ไปทั้งคืนไม่ชาร์จมาเนาะ
โอ้ไอ้ที่พาย
ลูกสำรอง
มันเอาอีลูกแรงลูกที่ไม่มีไฟใส่ข้างหน้า
ใช่
ก็ได้ลูกเดียวอะสิ
อ่ะเรามาดูว่าจะติดไหม
มันต้องเอาไว้ลูกนะ เหมือนหกล้ออ่ะ
แบตสภาพนี้อ่ะมีไฟ
พอขี้อ่ะ
นี่เลยพลอยมึงขยับอีลูกนี้ไปข้างหน้าเลย
พอวิ่งไปสี่เดือนห้าเดือนแล้วสลับเอาลูกหน้าไว้ลูกหลัง
ลูกที่มีไฟอ่ะ
เดี๋ยวมันซื้อมาแล้วปล่อย
เนี่ย
เอาใส่ไปเก็บก่อน เดี๋ยวขึ้นเทเลอร์ไปนู่น
แล้วเสียดมอ่ะแกทำไงเนี่ย
หืม ไหน
ก็
หาเลยนะถ้าใช้ไม่ได้นี่หาเลยนะ
ก็พ่วงจากเทรลเลอร์ไปก็ติดเลย
กูก็ไปไม่ได้หรอก
แป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไม
ติดไอ้ พลอย
เออก็ใช่ไง
กูก็เดินไปแม่ง
อืม
มาไป
นี่ต้องขยับรถหมูโอน มันไม่เติมน้ำมันเลย
ใต้ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึง ถึงนี่ไหมไม่ถึง
นู่นขนาดไม่ครูยังเดินมาเลย
โอ้โห next gen เลย
อืมนักเกมนั่นแหละ
จะบอกนะสภาพนี้ติดติดจริงนะพลอย
ไอ้ดู
ก็ติดพอหลังมัน
แล้วเปลี่ยนทำไมล่ะ
อ้าวเว้ย
ไม่เดือดร้อนอะไรเอ้า มหัศจรรย์เลยนะสภาพนี้ติดนี่ <laughs> เอาไปทิ้ง เอามาแบตสภาพนี้ติดโอ้ย